ขอแหละปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ตรงนี้ มาฮะ Queen of Bounty นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูตร เอ ไอ ของเรานะครับ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกับแม่สาวโจรสลัดกันเลยดีกว่านะครับ ไป ครับ แล้วก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง BNN Spin นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Playrich นะครับ กับเกม Queen of Bounty นะครับ หรือสาวโจรสลัดของเรานั่นเองนะฮะ สาวผมแดงนะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับเพื่อนๆ กลุ่ม bonus time นะครับ ก็จะทำการแจ้งเกมนะครับ ว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับ แต่ไม่การันตีการจ่ายนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการกลุ่ม bonus time นะครับ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับ แล้วก็มีกลุ่ม Facebook ไว้ให้เพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะครับ ไปฮะ เราไปลุยกับสาวผมแดงกันดีกว่าครับ ไปครับก็เอาทุนมาที่สองร้อยนะครับ เอามาที่สองร้อยบาท เดี๋ยวเราไปดู bet กันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเราจะเล่น bet ไหนดีนะวันนี้ เอามาที่สองร้อยนะครับ ผมว่าน่าจะเล่น bet สี่แล้วกันนะครับ
ว้าว
น่าจะ balance อยู่นะครับ กับทุนที่เราเอามานะ ตกจังเลย วันนี้น้องจะให้หรือเปล่านะครับ น้องโจรสลัดสาวของเรานะครับ ไปไหลไปฮะ ยังไงเพื่อน ยังได้เคต่อฮะ โอ้ย ไปต่อเพื่อน อุ้ยเอสวย ยี่สิบบาท โอ้ย สวยสวย ไฟเอาปะคายครับ หรือห้าใบเหมือนนั่นเองนะครับ nice เคสวย เคด้วยยังไงเพื่อน คิวด้วย โอ้ย ไม่ใช่เคครับขาเหมือนกันนะ ตัว A กับตัว K นะครับเกมนี้ คิวด้วยยังไงเพื่อน โอ้ย ไม่ต่อไม่ไหลเลย คิวด้วย ไหลๆหน่อยเพื่อนไป อุ้ย คิวสวยจังหวะนี้ฮะ ยังไงครับโจรสลัดสาวได้ไปอีกครับ ยี่สิบสองบาทนะครับ คอมโบนี้นะครับ เฮ้ย ไหลดีว่ะ ไหลดีอีกแล้ว A สวย เอเลอร์ ยังไงเพื่อนอย่าค้าง เอเลอร์ Q ด้วยสิบบาท เข็มทิศไปฮะจังหวะนี้นะครับโอ้ไม่ไหลเลยอะ ไหลหน่อย Q ด้วย A ด้วยแน่นอนไม่ใช่ A ด้วยเอเลอร์ <laughs> จะด้วยอย่างเดียวไม่ได้ ทุกอย่างจะด้วยหมดเลยไม่ได้ <laughs> ยังไงเอเลอร์ K ด้วยแน่นอนจังหวะนี้สิบสามบาทนะครับอือหือ หลายๆหน่อยที่รักจ๋า เอเลอร์ฮะยังไงครับอุ้ย scatter วายสวยอยู่ครับ ยังไงเพื่อนมีต่อไหมไม่มี สวยครับ เอ เค ฮะ สี่สิบเจ็ดปับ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 ไม่ใช่ปืนนะครับ ยังไงเพื่อน เอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะเอเลอร์สวยฮะห้าบาทจังหวะนี้ครับต่อด้วย K ฮะ ไหลๆหน่อยเพื่อน scatter เข็มทิศจังหวะนี้ร้อยสามบาทครับผม เอเลอร์มาช่วยอีกแค่สิบบาทนะฮะ big win ไปก่อนนะครับเพื่อน ว้าว หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับ combo นี้นะฮะ K ด้วย ต่อปะ ไม่มีนะครับ Q ด้วย ยังได้ไหมได้แผนที่ไปฮะ มีตัวเข้าไหมอุ้ไม่มีนะครับโอ้โหไม่ไหลเลยอะ Q ด้วย โอ้ยยังไงเอเลอร์ มีตัวเข้าไหม ไม่มี ยังไงเพื่อนจังหวะนี้ scatter อยู่ด้านบนได้แน่นอนฮะ สวยนะครับ เข้าแล้วฮะเพื่อน ไปสายกลางดีกว่านะครับ อย่างเราเรา สายกลางดีที่สุดนะครับ
ไปเพื่อน ไปไป เอาหน่อยวะเข็มทิศไปก่อนเลยฮะ เปิดไปก่อนเลยครับ สามสิบเจ็ดบาทนะฮะ ต่อหน่อยเพื่อน เอเลอร์สวย ยังไง โอ้ยไม่มีตัวเข้า สวย เอ คิว จังหวะนี้ยี่สิบห้าบาทไปฮะ ต่อเพื่อแผนที่ไปครับ สิบห้าบาทนะครับ A จังหวะนี้ไปฮะ สองร้อยยี่สิบห้าบาทฮะ K จังหวะดอกนี้ไปฮะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ <laughs> จังหวะดอกนี้พูดอะไรมึงเนี่ย เคด้วยยังสวยเอาเพื่อน โอ้โห คอมโบโคตรมันน่ะ มันอีกแล้ว นะครับ เจ็ดร้อยสิบห้าบาท
ว้าว
ต่อหน่อยเพื่อนมา ยังไงฮะอ่าเคด้วย ตัวเข้าไหมโอ้ไม่มี เอาหน่อยเพื่อนอย่าเพิ่งหมด ขออีกหน่อยอุ้ยวายมาโอ้โหไม่ทำงานเลย คิวด้วยสวย อุ้ย โอ้ <laughs> เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
นะครับ เฮ้ย เขาท่าเอาเรื่องอยู่อะ ไปฮะ ไปต่อดีกว่าครับ ไป ไปฮะ เดี๋ยวเราขยับเบ็ดกันสักหน่อยดีกว่านะครับ เท่าไหร่ดี ยี่สิบดีปะ ไม่เอาดีกว่า สิบดีกว่า <laughs> ไป ลุยต่อครับเพื่อนๆ ต้องสุดนะครับ แต่ผมกลัวว่ามันจะโดดนี่แหละ ไปต่อเพื่อน เอเลอร์ ยังไงมีตัวเข้าไหมวายลงมาแน่นอน ยังได้เอเลอร์อยู่ฮะ โอ้หมดนะครับ วายสวยครับ ได้แผนที่ไปครับ ยังไง โอ้ย ไม่มีตัวเข้า เอเลอร์ สวยอยู่ฮะ ห้าบาท จังหวะนี้ ไปเพื่อน แผนที่ยังไง ห้าบาท นะครับ เคด้วยอยู่ฮะ มีตัวเข้าไหม โอ้ ไม่มีนะครับ คิวด้วยยังไงเพื่อน โอ้ย ไม่มีตัวเข้า ยังไงเนี่ย ขยับเบ็ดแล้ว ยังไงเนี่ย เบ็ดสิบแล้ว เอาหน่อยเพื่อน มาหน่อยว่า มาหน่อยว่า วายสวยฮะ จังหวะนี้นะครับ ได้แผนที่ไปฮะ ไป อัดอั้น อัดอั้น เบ็ดสามสิบ อัดอั้น เอาหน่อย โอ้ย เอาหน่อยเพื่อน สามสิบ ยังไง ขอ ขอแหละ ขอ ขอ ไอ้เหี้ยเลย ตรงนี้ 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 โอ้ย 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 มาหน่อย มาหน่อย โอ้ย เล่นเบ็ดนี้เสียวทุกทีเลยเพื่อน หืม โอ้ย โอ้โห โอ้ย เหลือสองร้อย ยังไงเพื่อน โอ้ย จังหวะนี้ ร้อยยี่สิบหกบาท เอาอย่าค้าง โอ้ย ได้คืนมาสองร้อย ไป เออ มาหน่อย ตรงนี้ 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 ขอแหละ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ตรงนี้ เฮียมาวะ มันมา ไปสายกลางของเราเพื่อน ต้องสายกลางเท่านั้น
นะครับ เอาหน่อยเว้ย อย่างเงียบเพื่อนไม่เอา ใจคอไม่ดีโอ้ยสี่ร้อยสิบเอ็ดบาท เฮีย เคด้วยยังไง เค เอ สี่สิบบาท อุ้ยไม่มีตัวเข้า เค เอ สวย สามสิบโอ้ย ไม่คอมโบเลยอะโอ้โห เอเลอร์ยังไงเพื่อนโอ้โห scatter มันอยู่ข้างบน โอ้ย หกร้อยห้าสิบสองบาท
โอ้ยพันจนได้ เฮ้ย bet สามสิบ โอ้ย ไป ขอต่อยหน่อยแล้วกันนะครับ เนาะ ให้มันได้พันขอพันอะพันหนึ่งอะนะครับ ไป ต่อดีกว่า ไป ห้าสิบมันหนักไปนะครับ ขอได้กำไรพันเดียวพอ เอาทุนมาที่สองร้อยนะครับ ขอพันเดียวพอเพื่อน โอ้ยเจ็ดร้อยแล้วโอ้ย scatter มีแม่ข้างบน โอ้ยยังได้คิวด้วยอยู่ฮะยังไงเพื่อนโอ้ยโอ้ยสี่สิบบาท โอ้ยไหล เอา เฮ้ยหลุดปะเนี่ย หลุด โอ้โห หลุดเฉยเมื่อกี้นะครับ เซ็งเลย มามาต่อฮะ โอ้ยเหลือห้าร้อยแล้วอ่ะ คิวสวยสองร้อยยี่สิบสี่บาท เคด้วยยี่สิบสี่บาท โอ้ยสองร้อยหกสิบแปดบาทนะครับ เอาหน่อยเอาหน่อย เอ เค อีกแล้วร้อยหกสิบ เข็มทิศสวยฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับได้เคด้วยไปอีกฮะ สามร้อยนะครับคอมโบนี้ พันสองจนได้นะครับ พอแล้ว ผมพอแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเอาทุนมาที่สองร้อยนะครับบวกกลับไปที่ หนึ่งพันนะครับ สองร้อย เนาะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับกลุ่มโบนัสไทม์ดู สำหรับวันนี้ BNN Spin ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบายไปแล้ว <laughs>